เรื่องปอบยายสาตอนที่สาม จากตอนที่แล้ว ก้อยก็ได้เห็นยายของตัวเองกินไก่สดๆในเล้าไก่ และก้อยก็ได้แยกที่นอนกันกับยายสา เพราะก้อยกลัวไม่กล้านอนกับยายอีกต่อไป มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ฉันกับพี่ชายกำลังเตรียมเตาเพื่อจะทำหมูกระทะกินกัน ฉันซื้อเนื้อหมูกับเนื้อวัวเพื่อมาทำหมูกระทะเยอะมาก พอหมักเสร็จแล้วก็เอาใส่ไว้ในหม้อใหญ่ วางไว้ข้างเตาไฟ ขณะนั้นฉันเห็นยายสาเดินมา แกแวะเข้ามาในบ้านฉัน พอฉันเห็นดังนั้น ฉันรีบวิ่งเข้าไปอยู่ในครัว ฉันไม่กล้าเข้าใกล้ยายสา ฉันกลัวมาก ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกว่ายายสาเป็นปอบ มีแต่ฉันกับก้อยเท่านั้นที่รู้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันก็ไม่กล้าบอกใครด้วย ฉันทำได้แค่แอบหลบอยู่ข้างเสา คอยสังเกตดูยายสา ยายสาเดินเข้ามาใกล้พี่ชายของฉัน แล้วแกก็นั่งลงข้างเตาไฟ ตรงที่มีหม้อเนื้อสดวางอยู่ แกเข้ามาร่วมวงหมูกระทะด้วย โดยที่ไม่มีใครชวนแกสักคนเลย แกถามพี่ชายฉันว่าทำอะไรกินกันเหรอ พี่ชายฉันตอบว่าทำหมูกระทะบุฟเฟ่กินครับ พอพูดจบพี่ชายฉันก็หันไปก่อไฟทั้งหมดสองเตา ในขณะที่พี่ชายกำลังก่อไฟนั้น ฉันได้เฝ้าสังเกตดูยายสาอยู่ตลอดเวลา โดยไม่กระพริบตาเลยล่ะ ฉันนั่งแอบอยู่ข้างเสา อยู่ข้างในครัว ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ยาวๆดำๆ ค่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ยื่นออกมาจากปากยายสา ยื่นออกมาจนถึงหม้อเนื้อสด เนื้อหมักที่ฉันเตรียมไว้ข้างเตา แล้วก็ตวัดเอาเนื้อในหม้อเข้าไปในปากยายสา ฉันเห็นแบบนั้นแล้วตกใจเป็นอย่างหนัก ฉันนึกว่าตัวเองตาฝาด สักพักหนึ่งลิ้นยาวๆดำๆของแกก็ยื่นออกมาอีก ยื่นออกมายาวๆ ตวัดเอาเนื้อสดในหม้อเข้าไปในปากแกอีกเป็นรอบที่สอง ฉันเห็นด้วยสองตาของฉันอย่างชัดเจน ไม่ได้ตาฝาดแน่นอน เห็นแบบนั้นแล้ว ฉันก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน ห่มผ้านอนคลุมโปงตัวสั่น ไม่นึกเลยว่าปอบลิ้นยาวจะมีจริง ฉันนึกว่ามีแต่ในหนัง เรื่องปอบหวีดสยองซะอีก เจอแบบนี้ใครจะไปกินลงกันล่ะ พอพี่ชายฉันติดเตาเสร็จแล้ว เตรียมของเสร็จ พี่ชายฉันก็ได้ตะโกนบอกฉันว่า ขึ้นไปทำไมบนบ้าน เสร็จแล้วมากินกันเถอะ ฉันจึงตอบแบบเสียงสั่นเครือว่า ไม่กินหรอก ไม่หิว กินเลยกินเลย พี่ชายของฉันก็ได้เรียกฉันอยู่แบบนั้นหลายรอบ แต่ฉันก็ไม่ลงไปอย่างแน่นอน สักพักใหญ่ แม่ก็เลยขึ้นมาดู แม่มาเรียกให้ฉันลงไปกินหมูกระทะ แกมาดูว่าฉันเป็นอะไร ทำไมถึงไม่ลงไปกินหมูกระทะ ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ฉันชอบกินเป็นอย่างมาก ฉันจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แต่แม่ดันหัวเราะเยาะฉัน และไม่เชื่อฉันเลยสักคำเดียว แม่บอกว่า ลงมากินเถอะ ไม่ต้องกลัวหรอก ปอบไม่มีจริงหรอก แล้วฉันก็ไม่เชื่อแม่ของฉันเหมือนกัน คำพูดที่ว่าปอบไม่มีจริงนั้น ใช้เฉพาะกับคนที่ไม่เคยเห็นปอบตัวจริงเท่านั้นแหละ ทีแรกฉันก็คิดแบบนั้นแหละ เพราะฉันไม่เคยเห็น หลังจากที่ฉันเคยเห็นปอบตัวเป็นๆ ลิ้นยาวเสียด้วย จากนั้นมาฉันก็เชื่อสนิทใจ ว่าปอบลิ้นยาวมีอยู่จริง ไม่ใช่มีแค่ในหนังในละคร ในวันนั้นฉันก็ไม่ได้ลงไปกินหมูกระทะ แล้วยายสาก็ไม่ได้กินหมูกระทะเช่นกัน พี่ชายฉันบอกว่าแกไม่ได้กินหมูกระทะ แต่แกนั่งเฝ้าพี่ชายกับครอบครัวกินหมูกระทะจนเสร็จแล้วค่อยกลับ ฉันคิดในใจว่า แกไม่ได้กินหมูกระทะ แต่แกกินหมูสดๆ เนื้อสดๆที่อยู่ในหม้อ ใช้ลิ้นตวัดกิน ไม่ได้ใช้มือกินเหมือนคนทั่วๆไป พูดแล้วขนลุก ลุกทั้งตัว ลุกทั้งหัว น่ากลัวจริงๆ เล่าให้แม่ฟังแม่ก็ไม่เชื่อ แม้ใครได้ฟังก็ไม่เชื่อฉันเป็นแน่ ถ้าไม่ได้เจอกับตัวเอง ก็คงไม่มีวันเชื่อหรอก และก็คงไม่มีใครอยากที่จะสัมผัสความสยดสยองน่ากลัวแบบนี้หรอก ฉันเริ่มจะทนไม่ไหว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เพราะฉันไม่อยากให้ยายสาเข้ามาในบ้านฉันเลย เรื่องปอบยายสายังไม่จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอสวัสดี